ยายรู้จักดาราภาคใต้คนไม่ไหมอ่ะ
ใครไอหัวล้านนะ
เออแล้วไอ้ว่าลาน <laughs> ไปเลย เดี๋ยวยีพาไปชมกับดาราภาคใต้คนไม่นะครับว่างนี้แปลกไก่ไก่ก็รู้จักแต่ไอ้ ล่วงแนมหูพึ่งไอ้ล่วงแนมไม่ใช่เคยอยู่มันเปลดอะไรคนนี้ล่อว่าเหล่านี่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 เจอได้เจอได้บอกกันเลยบอกกันเลย
หัวล้านหนุ่มอ้อยโชว์
หัวล้านนุ่มโอโช
ใช่แล้ว
เอ้ยแต่วันนี้เซนอยู่แต่บ้านไม่ไปไหนพุทธอ่ะแต่อยู่แต่ไรเซนอยู่แต่บ้านวันนี้ คนดังเลยไม่
คนดังออกไปไม่ได้เพราะว่าไปถึงก็ข้อหลายเส้น
เอ๊ะ
อืมคนหน้าตาดีอ่ะมัน
ก็ก็หลายเส้นเศร้าๆก็หลายเส้น
อืม อืมฮึ
เอ้ยก็ถ่ายรูปเลยอยู่แต่บ้านอะยักษ์คนดังคนดังพี่เลยเลยที่ เอ้ย ว่ากะลานตัวกระดำนี่ดาราภาคใต้คนไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยนี่ข้างล่างนี่อยู่คลายทุ่งทองแดง
อืม
เออข้างๆนี่อยู่กับไกลอะไร อืมไอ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 แฟนเก่าของเจนนี่อ่ะอ๋อนี่เฮิรน
อืม
<laughs> ข้างนู้นเลยที่ข้างนี้อยู่เหมือนกับไอไอไรเลวว่าแฟนไม่เจอไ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 อยิวเออเออแต่เอออยู่กับไอยิวเลยข้างนู้นแต่มาเลยข้างหน้านี่อยู่เหมือนเอ็ดดี้พี่น่ารัก
นิ้วเหรอ อืมเอ็ด
ตายเอ้ยตายหรือไม่ว่าเอ็ดดี้
ยังไม่ตายตี
เออล่อนะ
รอรอรอ
เลยแต่
ไม่ อืม
ล่อพี่อะไรตัวกระดำควันกระเรื่องมันเบลอ
เปรตแท้แท้